สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตใหม่ ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการอัปเดตกิจกรรม Summer Paradise Event ประจำปี 2025 เข้ามานะครับเพื่อนๆและแน่นอนนะครับว่ามีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาแบบนี้เนี่ยก็จะต้องมี Creature ตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับกิจกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆซึ่งในคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้ของกิจกรรม Summer Paradise Event ประจำปี 2025 พร้อมกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับมาดูกันว่ารายละเอียดรวมไปถึง gameplay และความสามารถต่างๆของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างและที่สำคัญนะวิธีการในการได้รับเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูไปพร้อมกันแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้กันเลยดีกว่าครับในวันนี้เนี่ยทางเกม Creature of Sonaria นะครับเขาก็ได้มีการอัปเดตใหม่ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มกิจกรรม Summer Paradise นะครับเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยกันเป็นอย่างยาวนานเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งกิจกรรม Summer Paradise ในปีนี้นะครับก็มีการนำ Creature ตัวเก่าๆนะครับกลับมาทั้งหมดเลยรวมไปถึงไอเทมต่างๆนะครับเพื่อนๆก็กลับมาทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าที่มันขึ้นล็อกแบบนี้เนี่ยก็คือจะปลดล็อกนะครับใน week ถัดๆไปก็คือในการอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยพวกไอเทมเหล่านี้นะครับก็จะทยอยปลดล็อกมาเรื่อยๆนะอย่างเช่นจอทล็อกนะครับที่หลายๆคนถามกันมาเนี่ยก็จะปลดล็อกใน week ที่ 3 เลยนะครับแล้วก็ Aegis Warden ก็เช่นเดียวกันนะส่วนอื่นๆเนี่ยก็ปลดล็อกช่วงสัปดาห์ที่ 2 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะมีไอเทมเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆและในส่วนของเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีชื่อว่า OriOri นั่นเองเป็น Creature ของกิจกรรม Summer Paradise ด้วยเช่นเดียวกันนะซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า OriOri เนี่ยมี 2 วิธีนะครับเพื่อนๆวิธีแรกก็คือให้เรานะครับไปทำภารกิจของ Event Mission นะโดยกดที่ Summer Paradise ทางด้านขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาที่หน้า Event Mission นั่นเองและเราเนี่ยก็สามารถที่จะกดดูภารกิจของเจ้า OriOri ได้เลยนะครับจะมีชื่อภารกิจว่า Paradise Past Time นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งภารกิจแรกเนี่ยเขาให้เรานะครับเอาชีวิตรอด 30 นาทีในภูมิภาค Mountain หรือว่าโซนภูเขานั่นเองนะครับเงื่อนไขที่2นะให้เราเนี่ยใช้ Creature ประเภท Semi Aquatic หรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับที่อยู่ใน tier 4หรือว่า tier 5ก็ได้นะครับเพื่อนๆไปเล่นในเกมแล้วก็ให้มีอายุนะครับครบ 66 ปีหรือว่า 66 แต้มนั่นเองโดยมีข้อแม้ก็คือห้ามใช้โทเค็นเร่งโตเด็ดขาดเลยซึ่งวิธีการที่เราจะดู Creature ประเภท Semi Aquatic ได้ก็สามารถกดไปที่ All Creature ทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดที่ Semi Aquatic ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้ดูเนี่ยตรง tier ตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้เลือกเป็น tier 4หรือว่า tier 5เท่านั้นนะฮะถ้าต่ำกว่า 4 หรือว่า 5 เนี่ยก็จะไม่ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าห้ามใช้โทเค็นเด็ดขาดเลยนะต่อไปนะครับให้เราเนี่ย complete daily mission ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับให้เราเนี่ยทำภารกิจรายวันนะครับอยู่ใน Mission ตรงนี้นะครับแล้วก็ time นะครับเพื่อนๆนี่ Daily Mission เนี่ยก็ให้เราทำนะครับทั้งหมดเนี่ย3ครั้ง 3 วันด้วยกันนะครับเพื่อนๆและสุดท้ายเลยให้เราเนี่ย complete 10 event mini game ให้เรานะครับไปเล่นมินิเกมที่ตั้งอยู่ในจุดต่างๆในโซนาเรียนะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยมี2มินิเกมด้วยกันก็ให้เรานะครับเข้าไปเล่นให้ครบ 10 ครั้ง แล้วก็เรานะครับจะได้ปีชีของเจ้า OriOri เนี่ยมาครอบครอง ส่วนในวิธีหนึ่งนะครับเราสามารถแลกซื้อเจ้า OriOri จาก Event Shop ได้ด้วยไข่มุกนะครับเพื่อนๆโดยเข้าไปที่ Event Shop ตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยจะเจอกับ OriOri นะครับหรือว่าถ้าของใครไม่ขึ้นตรงนี้ก็กดไปที่ item ก็ได้นะนี่นะครับเพื่อนๆ OriOri เนี่ยจะสามารถแลกซื้อได้ด้วย 10,000 ไข่มุกนั่นเองนะส่วนวิธีการในการได้รับไข่มุกเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายวิธีนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าในช่วงเย็นน่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการในการได้รับไข่มุกนะครับเพื่อนๆของกิจกรรม Summer Paradise อีกทีหนึ่งละกันนะใครที่อยากรู้นะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่วงเย็นกันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับวิธีการหาไข่มุกนะครับว่ามีทั้งหมดกี่วิธีด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการได้รับเจ้า OriOri หรือเจ้า creature ตัวใหม่นะครับเราไปดูกันที่ค่า status ของเจ้า OriOri กันบ้างดีกว่า โดย OriOri เนี่ยนะครับจะมีค่า HP หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ 2,700 แต้ม damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 115 นะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 75ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่ 18 นาที น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 2,200 ปอนด์ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 32 ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 100 ซึ่งเจ้า OriOri เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ประเภท semi aquatic หรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำเป็น creature ที่กินเนื้อเป็นอาหารนะครับและก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ใน tier 3 หรือว่าระดับ medium นั่นเองนะฮะส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า OriOri นะครับเขาบอกว่า OriOri เนี่ยมักพบเห็นพวกมันนะครับได้ตามแนวปะการังลึกใต้น้ำนั่นเองซึ่งพวกมันเนี่ยมีดวงตาขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆที่คอยสอดส่องและมีความสามารถในการมองเห็นใต้น้ำได้ชัดเจนนะมากๆเลยโดยพวกมันเนี่ยมีความเร็วอันน่าทึ่งนะครับเพื่อนๆและก็อันตรายเอามากๆเลย พวกมันเนี่ยมักจะใช้ความเร็วของพวกมันนะครับในการที่สร้างความสับสนนะครับให้กับเหยื่อแล้วก็ใช้เกล็ดบนตัวอันสวยงามของมันเนี่ยนะครับในการสะท้อนแสงเพื่อลวงตาเหยื่อนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า OriOri ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้นะฮะส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า OriOri นะครับจะมีความแตกต่างกันตรงบริเวณส่วนหัวเล็กๆเท่านั้น ซึ่งเพศเมียเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆกับหนวดนะครับเพื่อนๆเพิ่มขึ้นมา 2 เส้นตรงบริเวณหน้าผากหรือว่าหัวตรงนี้ ส่วนเพศผู้เนี่ยจะไม่มีหนวดเหมือนกับเพศเมียนะฮะอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า OriOri นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยนำเจ้า OriOri เข้าไปเล่นในเกมกันบ้างดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับมาดู gameplay แล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า OriOri นะครับว่าจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า OriOri เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า OriOri ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาค่อนข้างดูซีดผอมเลยทีเดียว ซึ่งมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับสัตว์เลื้อยคลานมากกว่าอีกนะครับเพื่อนๆดูจากรูปตอนโตแล้วเนี่ยมัน แทบจะไม่มีเค้าโครงอยู่เลยนะ มีแค่แบบมีความเป็นสัตว์สี่เท้านะ ส่วนตรงด้านหางเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมือนปลาสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าสำหรับในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยซึ่งเจ้า OriOri ในร่างวัยเด็กนะครับจะมีค่า HP อยู่ที่ 405 แต้มเท่านั้นก็ถือว่าค่อนข้างบอบบางนะแต่ก็ make sense อยู่นะครับเพราะว่าเจ้า OriOri เนี่ยเป็น creature ที่อยู่ใน tier 3 เท่านั้น ซึ่งในร่างวัยเด็กเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นสายเล่นคนเดียวนะครับเพื่อนๆอาจจะเอาตัวรอดค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่ OriOri เนี่ยมันเป็น creature ที่มีขนาดตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ค่า stat พื้นฐานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยในร่างวัยเด็กนะครับเจ้า OriOri อาจจะต้องหาอาหารที่เป็นเนื้อตามธรรมชาติ หรือว่าซากสัตว์ไปก่อนนะครับยังไม่สามารถจะล่าเหยื่อด้วยตัวเองได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าใครที่มีปาร์ตี้หรือว่ามีเพื่อนช่วยเล่นเนี่ยก็อาจจะง่ายสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราอาจจะคอยมีแบบคนที่คอยช่วยเราหาอาหารมาให้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยต้องบอกว่าเจ้า OriOri มันค่อนข้างที่จะบอบบางอยู่พอสมควรและที่สำคัญนะครับความสามารถในการป้องกันตัวเองของเจ้า OriOri เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยไม่มีความสามารถในการ block damage ใดๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่า OriOri เนี่ยจะมีความสามารถที่สามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองได้อย่างมหาศาลอย่างความสามารถ Speed Bridge นะครับซึ่งเมื่อเรากดใช้เนี่ยเจ้า OriOri ก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วเอามากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในขณะที่เรากดใช้ความสามารถ Speed Bridge ตรงนี้อยู่เนี่ยแน่นอนว่าไม่มีนักล่าตัวไหนที่จะสามารถวิ่งตามเราได้ทันอย่างแน่นอนและอีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีของเจ้า OriOri ก็คือความสามารถในการกระโดดนั่นเองนะครับซึ่ง OriOri เนี่ยสามารถที่จะกระโดดได้สูงเอามากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ขนาดตัวไม่ได้ใหญ่แล้วก็น้ำหนักตัวน้อยนะทำให้มันสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าได้สูงเอามากๆและอีกทั้งนะในขณะที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยเวลาที่เจ้า OriOri ทำการพุ่งตัวนะครับเพื่อนๆจะสามารถที่จะพุ่งตัวใต้น้ำได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าหากว่าเราพุ่งขึ้นมาบนผิวน้ำเนี่ยเรียกได้ว่าลอยไกลเอามากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถูกทดแทนขึ้นมานะครับเพื่อนๆด้วยความที่ OriOri เนี่ยมีค่า HP ที่ค่อนข้างต่ำก็จะถูกทดแทนไปด้วยความสามารถที่สามารถเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับในร่างวัยเด็กนี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะล่าเหยื่อด้วยตัวเองไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเนื้อตามธรรมชาติในช่วงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะและที่สำคัญนะครับในการอัปเดตในอนาคตเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม NPC ต่างๆเข้ามาด้วยใช่ไหมซึ่ง OriOri เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น creature ที่สามารถล่า NPC เหล่านั้นเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเพราะว่ามีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับเพื่อนๆดังนั้นน่ะเวลาที่ NPC มันวิ่งหนีเนี่ยเจ้า OriOri เนี่ยก็สามารถที่จะตามได้อย่างทันท่วงทีกันเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดู OriOri ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่าว่าจะมีรายละเอียดและรูปร่างหน้าตานะครับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นเจ้า OriOri ในร่างตัวเต็มวัยนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเจ้า OriOri ในร่างตัวเต็มวัยนี้นะครับขอฝากร้านไว้สักนิดหนึ่งสำหรับใครที่สนใจ creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆนะครับที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้นะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์และก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากสั่งซื้ออยากสนับสนุนช่องของเราสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วกลับมาที่เรื่องของเจ้า OriOri กันต่อนะครับเพื่อนๆสำหรับ OriOri ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยแตกต่างจากในร่างวัยเด็กโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆจะมีความแบบว่าคล้ายคลึงกับวัยเด็กอยู่ก็คือความที่เป็นสัตว์สี่เท้านะครับแล้วก็ส่วนหัวเท่านั้นแต่ว่ารูปร่างขนาดตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลักษณะต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นครีบทางด้านหลังขนาดใหญ่นะที่จะมีความสวยงามมากๆซึ่งดูไปดูมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกับสไปโนซอรัสอยู่พอสมควรเลยนะครับและจุดเด่นสำคัญของเจ้า OriOri เลยก็คือส่วนหางนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนหางนี้ก็ยังคล้ายคลึงกับในร่างวัยเด็กอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะก็คือตรงด้านหางเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นครีบใช่ไหมแล้วก็ตรงปลายหางนะครับมีครีบที่ใหญ่แล้วก็ยาวเนี่ยนะครับงอกขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับทำให้หางของเจ้า OriOri เนี่ยดูสวยงามเอามากๆเลยสำหรับในร่างตัวเต็มวัยนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยขนาดตัวของเจ้า OriOri ก็ใหญ่โตขึ้นเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับและที่สำคัญค่า HP เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,700 แต้มแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าไม่บอบบางอีกต่อไปแล้วนะซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเจ้า OriOri นะครับมันเป็น creature ที่สามารถล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพกันเลยทีเดียว ต้องแยกก่อนนะครับเพื่อนๆว่า creature ที่เป็นสายนักล่ากับสายต่อสู้เนี่ยมันต่างกัน creature ที่เป็นสายต่อสู้เนี่ยก็คือ creature ที่เน้นต่อสู้แบบตรงๆนะครับเน้นต่อสู้กับ creature ที่มีขนาดตัวเท่าๆกันอะไรประมาณนั้นเนี่ยอย่างพวกคาร์ดอนเทลัสคูลาทอสบูเรวอร์เดนอะไรพวกนั้นเนี่ยคือ creature สายต่อสู้ แต่ถ้าเป็น creature สายนักล่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็น creature ที่มีขนาดตัวในระดับกลาง แล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับหรือว่าอาจจะมี damage ในการโจมตีที่ยอดเยี่ยม อันนี้เนี่ยจะเรียกว่า creature ประเภทนักล่า ซึ่ง OriOri เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักล่าที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันบางคนอาจจะงงว่ามันเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมยังไงใช่ไหมครับเพราะจากที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วเนี่ยนะครับเจ้า OriOri เนี่ยสามารถที่จะล่าเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กกว่าได้อย่างดีเยี่ยมเลย เพราะว่าด้วยความที่ OriOri นะครับเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่โดดเด่นและยอดเยี่ยมนะทำให้เหยื่อของเจ้า OriOri เนี่ยหนีรอดจาก OriOri ได้อ ยากเอามากๆเลยนะเพราะว่าเจ้า OriOri เนี่ยมันมีความสามารถที่ boost ความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองได้หลากหลายวิธีเอามากๆเลย และที่สำคัญนะครับมีความสามารถ Speed Blitz ก็คือทำให้ OriOri เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ถึงขีดสุดกันเลยทีเดียวนะครับและจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะถ้าหากว่าเจ้า OriOri เนี่ยอาศัยอยู่ใต้น้ำนะครับเพราะว่ายิ่งอาศัยอยู่ใต้น้ำเจ้า OriOri เนี่ยก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า OriOri กันดีกว่าว่ามีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากความสามารถแรกนะครับเป็นความสามารถ Bleed Attack อยู่ที่ 0.5 แต้มคือ creature ตัวไหนก็แล้วแต่นะที่โดนเจ้า OriOri โจมตีเข้าไปนะครับจะติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะเลือดไหลนะครับอยู่ที่ 0.5 แต้ม ความสามารถต่อมาคือความสามารถ block Necro Poison หรือว่าต้านทานสถานะ Necro Poison อยู่ที่ 25%และก็ความสามารถ Quick Recovery นะครับเป็นความสามารถในการฟื้นฟูอันรวดเร็วของเจ้า OriOri นั่นเอง ซึ่งในขณะที่เจ้า OriOri เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับจากการถูกโจมตีด้วย damage หนักๆเนี่ยค่า HP ของเจ้า OriOri นะครับมันจะทำการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเด้งขึ้นมาสวนเลยนะครับเพื่อจะทำให้ร่างกายของเจ้า OriOri เนี่ยได้รับการฟื้นฟูถึงขีดสุดเลยนั่นเอง และต่อมานะครับเป็นความสามารถ block Injury หรือว่าต้านทานสถานะ Injury นะครับอยู่ที่ 25%แล้วก็ความสามารถ Disease Attack นะครับหรือว่าการโจมตีเพื่อสร้างเชื้อโรคอยู่ที่ 3 แต้มศัตรูที่โดนเจ้า OriOri โจมตีเข้าไปเนี่ยก็จะติดสถานะ Disease หรือว่าติดเชื้อไปนะครับอยู่ที่ 3 แต้ม ต่อมาเป็นความสามารถ block Bleed หรือว่าต้านทานสถานะ bleed นะครับอยู่ที่ 20%ความสามารถ Agile Swimmer นะครับหรือว่าความสามารถที่จะทำให้ OriOri เนี่ยเก่งขึ้นในขณะที่มันนะครับอาศัยอยู่ใต้น้ำซึ่งในขณะที่เจ้า OriOri เนี่ยนะครับลงน้ำเมื่อไหร่หรือว่าอาศัยอยู่ใต้น้ำเมื่อไหร่นะครับความสามารถ Agile Swimmer ก็จะทำงานขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งจะทำให้ OriOri เนี่ยได้รับการฟื้นฟูค่า stamina นะครับและจำนวนค่า stamina ของเจ้า OriOri เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน และยังได้รับค่าออกซิเจนเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อมาเป็นความสามารถ block Disease อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้า OriOri นะครับเพราะว่า OriOri เนี่ยมีความสามารถในการบล็อกสถานะ disease เนี่ยอยู่ที่ลบ 20%ก็คือจะติดเชื้อง่ายกว่าปกตินะครับแล้วก็ติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้เนี่ยง่ายกว่าปกติ 20%ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างแปลกนะเป็น creature ประเภทสัตว์น้ำแต่กลับแพ้สถานะ burn ซะงั้นนะครับเพื่อนๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเหมือนกันนะฮะส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้นะครับความสามารถแรกเลย คือความสามารถ Dart หรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวใต้น้ำต่อมาเป็นความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการวิ่งเพื่อจู่โจมนะครับแล้วก็ความสามารถ Speed Blitz ซึ่งในขณะที่เจ้า OriOri กดใช้ความสามารถ Speed Blitz ตรงนี้เนี่ยเจ้า OriOri นะครับจะทำการเสียสละค่า Stamina ของตัวเองนะครับแต่ว่าจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเอง และก็ได้รับ buff ในการฟื้นฟูค่า Stamina ของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะต่อมาเป็นความสามารถ jump หรือว่าความสามารถในการกระโดดนะครับซึ่งความพิเศษในความสามารถกระโดดของเจ้า OriOri เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะกระโดดได้สูงเอามากๆเลยนะครับเพื่อนๆยิ่งเวลาที่เราอยู่ใต้น้ำและกระโดดขึ้นมาบนผิวน้ำเนี่ยต้องบอกว่ามันลอยสูงเอามากๆเลยนะต้องลองไปใช้กันดู และสุดท้ายก็คือความสามารถ Fire Breath นะครับหรือว่าลมหายใจแห่งไฟนั่นเองซึ่ง OriOri เนี่ยสามารถที่จะพ่นไฟได้นะครับซึ่งศัตรูที่โดน Fire Breath ตรงนี้ไปเนี่ยก็จะโดน damage แล้วก็ติดสถานะ burn ด้วยนะครับเป็น creature ที่สามารถใช้ไฟได้แต่ว่ กลับแพ้สถานะ burn ซะงั้นผมงงค่อนข้างงงจริงๆนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า OriOri นะครับหรือว่าเจ้าปลาสี่ขาตัวนี้ ซึ่งบางคนก็ยังงงอยู่ใช่ไหมว่าสรุปแล้ว OriOri เนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่ บางคนบอกว่าเป็นม้านิลมังกรนะครับเพื่อนๆผมก็มองเหมือนกันนะมันลักษณะเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกับม้านิลมังกรอยู่พอสมควรนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า OriOri นะทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้รับ inspiration หรือว่าไอเดียในการออกแบบเจ้า OriOri นะครับมาจากปลากัดนั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปลาหางนกยุง แต่ไม่ใช่นะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาประกาศออกมาแล้วว่าเจ้า OriOri เนี่ยเป็นปลากัดนะครับเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคล้ายกับปลากัดตรงไหนผมมองว่ามันเหมือนกับปลาหางนกยุงมากกว่านะอันนี้ก็เป็นข้อมูลของทางผู้พัฒนาที่เขาประกาศออกมานะสำหรับข้อมูลของเจ้า OriOri นะครับเพื่อนๆก็จัดได้ว่าเป็น creature อีกตัวหนึ่งที่เป็นประเภทนักล่าที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีทักษะที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมซึ่งจุดเด่นของเจ้า OriOri เลยที่ทางผู้พัฒนาเขาเน้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็พยายามทำให้เจ้า OriOri เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมของเจ้า OriOri นั่นเองซึ่งผมมองว่าก็เป็น creature ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็มีประโยชน์นะเพราะว่านอกจากการที่เราจะเอาเจ้า OriOri มาเล่นในเกมได้ทั่วไปแล้วเนี่ยและยังสามารถใช้ OriOri นะครับในการทำภารกิจหรือว่า mission ต่างๆได้ค่อนข้างสะดวกและก็ง่ายมากๆเลยเพราะว่าด้วยความที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้ OriOri เนี่ยสามารถเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้แบบรวดเร็วนะครับแล้วก็สบายเอามากๆเลยก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าปลากัดทะเลตัวนี้นะครับที่มี4เท้านะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็น creature อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเจ้า OriOri เนี่ยเป็น creature ของกิจกรรม Summer Paradise ด้วยนะครับซึ่งหากว่ากิจกรรม Summer Paradise จบลงเนี่ยก็จะไม่สามารถได้รับเจ้า OriOri ได้อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นผมมองว่ามันเป็น creature อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเก็บสะสมกันเลยทีเดียวนะครับลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะเพื่อนๆซึ่งบางคนอาจจะสอบถามกันเข้ามาว่ากิจกรรม Summer Paradise เนี่ยมีระยะเวลาอยู่ในเกมทั้งหมดกี่วัน ซึ่งผมมองว่าน่าจะอยู่ในเกมประมาณ 20 ถึง 28 วันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่น่าเกินนี้แหละน่าประมาณ 3 สัปดาห์ประมาณนี้ครับเพื่อนๆส่วนพวกจอทล็อกอินเจนวอร์เดนเนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาใน week สุดท้ายหรือว่า week ที่ 3 นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับเรามาดูวิธีการในการหาไข่มุกพร้อมกันอีกทีหนึ่งละกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ตอนเย็นสวัสดีครับ